สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าอ่ะภาพผู้เฒ่าในเกมพี่แล้วพี่น้องจ้าทายเลขศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าใครทายถูกรับตังค์ไปเลยนะพี่น้องเด้อมา
โอเค
ถ้ามาต้องยังมากมายพี่น้องจ้าพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ว้า เอาพร้อมแล้วย่านงคนแรกทายเลยค่ะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าไม่มีค่ะ
โอ้ย
โอ้ยเปล่าเก่าเก่าเก่าว่าระเบิด
เก้าสิบเก้า
ง่ายไป
นี่โอ้ยหลังที่เอามาของเก่าที่เก่าเหรอ
เก้าสิบเก้า
อย่าเรียกอะไร
สี่สิบ
ง่ายไป
สี่สิบไม่มีค่ะ
สิบเอ็ด
ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดไม่มีค่ะ
สิบแปด
สิบแปดไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วนะแปดไม่มีแล้วนะจำไว้แปดไม่มีแล้วนะ
อะไรเด้อเดี๋ยวหลอดท้องอยู่เนี่ย
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองไม่มีค่ะ
หลอดมีจะกินไข่เว้ย
ห้าสิบครับ
ห้าสิบไม่มีค่ะ
เย้ หกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ดไม่มีค่ะอ้าวยับเข้ามายับเข้ามายับเข้ามา
นี่พ่อปู
ยับเข้ามาไกลๆอันไหนพ่อ
คือแค่
อันไหนก็
ห้าสิบหก
ห้าสิบหกห้าสิบหกไม่มีค่ะ
โอ้
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ย
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกไม่มีค่ะ
ยี่
สามสามสิบสาม
สามสิบสามไม่มีค่ะ
เฮ้ยมันเอาไปแล้วบอกสามสิบสาม
สี่สี่
สี่สี่ไม่มีค่ะ
เจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าไม่มีค่ะ
หลายรอบ
แปดสิบ
แปดสิบไม่มีค่ะ พวกคุณจะเป็นคนอาขาแถวเนี่ยค่ะขาแถวค่ะขาแถวนะคะ
เอาเอาเดี๋ยว
เจ็ดสิบห้า
ขาแถวค่ะเจ็ดสิบห้าไม่มีค่ะ
มาเรียง
สอง
สิบสองไม่มีค่ะ ผู้ได้จิตผู้โชคดีง่ายแต่ได้นี่
สิบเอ็ด
เจ็ดไม่มีค่ะ
โอ้ สิบเอ็ดไม่มีอีก
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่ไม่มีค่ะ
หนึ่ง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 
หนึ่งหนึ่งหนึ่งไม่มีค่ะ
โอ้มัน
แปดแปด
แปดไม่มีค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบแปดไม่มีค่ะอุ้ยอุ้ย เกือบ
เจ็ดสิบหกครับ
เจ็ดสิบหกไม่มีค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เก้า
เก้าไม่มีค่ะอุ้ยผ่านเกือบแล้วเกือบแล้ว
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าไม่มีค่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกือบถึงแล้วมันบ่เกือบถึงแล้วมันบ่ แปดสิบแปด
แปดสิบแปดไม่มีค่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าเลขเบิ้ลบ่มี
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่ไม่มีค่ะ เอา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 เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ไรผู้โชคดี
หกหก
หกไม่มีค่ะไปเกือบแล้วเกือบแล้วว้าย
จะจะตอบยังไง
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองไม่มีค่ะไว้เกือบแล้วเกือบแล้วไว้
หกสิบสอง
ฮะ
หกสิบสอง
หกสิบสองมาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ไอ้ป้าดโชคดีใช่
มาแล้วครับ หลังจากพิพากจากบักตรงเลงครับโอ้
มาเล ย
หลังจากพิพากจากบักตรงเลงครับมาแล้วครับ
ไป มาออกแล้วพี่น้องจ๋า
มาแล้วครับ
วิมลเลสซิ่งหกสิบเก้าครับ
วิมลเลสซิ่งหกสิบเก้าไม่มีค่ะ
เมื่องานเรียกยังสิ
เลขสิบครับ
หกสิบสองบอก
เลขสิบไม่มีค่ะ
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามมาแล้ว
โอ้
สามมาแล้
ยี่สิบสามมาแล้ว
วยี่สิบสามมาได้แล้วค่ะ
โอ้
มันหมานครับมันหมานครับ
ยี่สิบสามยี่สิบสามบอก
เลขก็ลูกต้องพอแล้วเว้ยออกไว้หาลอยไว้เฉยเลย
มาพอมาขยับมาขยับมา อ่ะ พอเลขอะไร
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งไม่มีค่ะ
โอ้เก้าหนึ่งบุมี่
ยี่สิบหก ยี่สิบหกไม่มีค่ะ
ไม่มาคาด้วยเหรอไง
ยี่สิบสี
ยี่สิบสี่ไม่มีค่
่ เอาแล้ว
ยี่สิบสี่ไม่
ะ
ช่วย
ไปหรอก
เจ็ดสิบเอ็ด
ยี่สิบสี่ไปแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดไม่มีค่ะ
แปดเก้าบอก
แปดไม่มีค่ะบี้บี้บี้
ไม่มี
เฮ้ยเกือบแล้วหัน
เออ
เอา
แปดสิบแปดสิบ
นี่เห็นแล้วนี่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 
แปดสิบแปดสิบไม่มีค่ะ
เห็นว่าอยู่ท้ายรถนี่
แปดสิบแปด
แปดสิบแปดไม่มีค่ะ
แปดสิบแปดไปแล้วดี
สองค่ะ
สองไม่มีค่ะ อ้าวยังไปสีบดระบาดนี่เนาะ
เลยจะไม่เลยจะไม่
นี่ยังวะ
โอ้ยเหลืออีกเยอะย่าเหลืออีกเยอะ
เยอะ
เอาพอมา มาพอหาเบิ้งเอาเร็ว
ยังวะอ่านั่นนั่นนั่น
หนึ่ง สอง
ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ดไม่มีค่ะ
โอ้ยเอาเอา
ความหู
เก้าเก้าไม่มีค่ะ
เลขมอไซค์ เอาเลขมอไซค์ไม่มี
วันหาปะเนี่ย
มาอย่ามา
ได้ก็เอา
โอ้
สี่
สี่ไม่มีค่ะ
น่าสี่ก็บ่มี
เจ็ด
ลงมา
เจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้วเจ็ดมาแล้ว
เอาละเจ็ดเดี๋ยวก็บ่มีตัวนั้นเลยว่า
เจ็ดมาแล้วเย้
โอ้โห
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับแปดสิบห้าครับ
โอ้ยเลขเจ็ด
เจ็ด
แปดสิบห้าไม่มีค่ะ
เจ็ดเท่านั้น
เอาเอา
เก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าไม่มีค่ะ
ได้แล้วครับไปหนึ่ง
ได้ได้เจ็ดแล้ว
แปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้ามาแล้
นั่นเห็นบอกว่าจะเอาอยู่
ว แปดสิบเก้ามาแล้ว
คอยเลยเอาหาเจ็ด
ได้แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเอา
หมดแล้วพอมึงเด้อหมดแล้ว
ว่าจะเอาเลยแล้วมันเนี่ยโอ้ย
หมดแล้วนั่น
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกไม่มีค่ะ
วันนี้เอาเลขเดียวดีกว่าเว้ย
เดียวเดียว
มาพอมา
เลขเดียว เลข
เลขอะไรเลข
สาม
สามไม่มีค่ะ
เลขเดียวเหรอสี่สี่สี่
มาอย่างนี้มา ซีซีซีอย่าต่อไปบังหันกับซีอย่ากับซีได้บันนี้กับซีได้ไม่มีค่ะ
ตาไปนั่นนั่นเด้ เราต่อไปหันเลย
เอาศูนย์
ศูนย์ได้แล้ว
โอ้
สิบบาทสิบบาท
สิบบาทได้นะ
บาท
ขอบคุณค่ะขอบ
ดีใจแห้งดีใจแห้ง
สิบบาท
ยี่สิบเจ็ด
ใจ ดอกเด้อ
ยี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะ
สี่สิบเจ็ด
ถ้าตอบ
สี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะ
สี่ที่เจ้าไปแล้ว
อืม
ทีเนาะ
อืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเอา
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแซงก่อน
สามสิบสาม
สามสิบสามไม่มีค่ะ
เอา
ฮะ
ห้าออกระบบ
เหลือลักสามลักห้าลักสี่ลักเจ็ด
มันหลายก็เอาได้ ได้หาสองหาสาม
ลักเก้าอ่ะ
เร็วเร็วรักเก่า
ยังนะว่าไม่ว่า
เก้าสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดไม่มีค่ะ
เก้าสิบเอ็ดไปแล้ว
เหลือ
เก้าสิบสอง
สี่สิบห้า
อะไรนะคะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าไม่มีค่ะ ลักสามลักห้าลักสี่ลักเจ็ดลักเก้าอ้าวหาอ้าวบัตร
สามสิบแปด
สามสิบแปดไม่มีค่ะ
สามสิบแปดไม่มี
อืมจำให้ดีจำให้ดี
หนึ่ง
หนึ่งไม่มีค่ะ
เก้าสิบ
เก้าสิบไม่มีค่ะ
ลงมา
สามสิบ
สามสิบไม่มีค่ะ
สามสิบสอง
สามสิบสองไม่มีค่ะ
ไล่ไปเลย
เออ
ไล่ลงบ่ไล่ลงมาเลยถึง
สามสิบแปด
สามสิบแปดไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้ว
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าไม่มี เดี๋ยวจะหอนหน่อยเป็นมาวันนี้
สาม
เจ็ด
สามสิบเจ็ดไม่มีค่ะ
สามสิบเจ็ดไปแล้วไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก่อนอย่าเพิ่งแซง
โอ้วะ
ลาหัวมาเร็ว ฮึบ
สามอย่างวะ
ฮึบ
นั่นนั่นนั่นมาคิวลงแล้วคิวลงแล้วน่ะ
ฮึบฮึบ เร็วเร็วเร็ว
สามสิบเก้า
สามสิบเก้าไม่มีค่ะ
สามสิบแปดผมมี
มาอย่ามา
สี่สิบสี่สิบ
มีสามสิบเก้า
สี่สิบสี่สิบไม่มีค่ะ
งานที่ที่ไม่ได้เราซื้อถอยลงมาเด้อ
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าไม่มีค่ะ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดไม่มีค่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้ามาแล้ว มาด้วยหวานแท้ อ่าติเธอได้เลยขอบคุณค่ะ
อร่อย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไปก่อน จะไป
เหลืออย่างวะ
สี่สิบห้า
อ่ะ สี่สิบห้าไม่มีค่ะ
เอาแล้วไปเร็วเอาแล้ว
เหลือลักห้าลักสี่ลักเจ็ดลักเก้าอ่ะ
เก้านี่แหละมันหูเรื่องเก้ากัน
มา
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะ
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ไม่มีค่ะ
โอ้เกลียดยังวะ
มาพอมาแล้ว
สามสิบห้าเขายังห่างสี่สิบเจ็ดสามสิบห้า
เออ
เก้า
สามสิบห้าบอกเอาหนึ่ง
ฮะ เก้าไม่มีค่ะ
เก้าศูนย์
ไม่มีค่ะ
เก้าสิบสาม
เก้าสิบสามไม่มีค่ะ
เก้าสามไปแล้ว
แป ด
เก้าสิบสองไปแล้วเก้าหนึ่ง
แปดไม่มีค่ะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าเขาตอบไปแล้วมันแม่อย่าต้องคนแหลกเลยไม่มี
เอา
ห้าสิบเจ็ด
คนแรกเลยโอ้
ห้าสิบเจ็ดไม่มีค่ะ
โอ้ย
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าไม่มีค่ะ
สี่สิบสอง
ไม่มีค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ดไม่มีค่
สิบเอ็ดมันเหลืออยู่หลักเก้า
เหลือห้าเหลือหลักห้าหลักสี่หลักเจ็ดหลักเก้าเออ
เก้าอะไรยังไม่ออก
เออ
เก้าอะไรยังไม่ออกว่าเก้าสองเก้าหนึ่ง
เก้าอะไรไม่ออกเจ็ดอะไรยังไม่ออกห้าอะไรยังไม่ออกสี่อะไรยังไม่ออกอ่านี่ใบแบบสุดๆแล้วอ่ะมาพอมา
เก้าอะไรยัง
เริ่ม
ห้าอะไรวะห้าสิบเจ็ดไปแล้ว
ห้าสิบเจ็ดไม่รู้ค่ะ
บอกมันไปแล้วต่อไปแล้ว
อ่าอ่าแล้วพอต่อไปแล้วเร็ว
ห้า
ห้าห้าอะไร
ห้าห้า
ไม่มีค่ะ
โอ้ ว่าห้าห้าแล้วว่าเลยที่ห้า
เก้าอะไรยังไม่ออกวะเก้าอะไรใครยังไม่ได้พูดเนี่ยเก้าอะไร
เออ
เจ้าไปดีเจ้าไปดีอ่ะมายาดม
เก้าสิบหก
อ่า ไม่มีค่ะ
เก้าสิบหกไปแล้ว
นะ มาญาติเยี่ยม
เก้าห้า
เก้าห้าไม่มีค่ะ
เก้าสองเก้าสองเก้าสอง
เก้าสองไม่มีค่ะ
ห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้าไม่มีค่ะ
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งไม่มีค่ะ อีกสี่ขอสุดท้ายดู
ห้าสิบ
ห้าสิบไม่มีค่ะบุ้ย
เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ไม่มีค่ะ
เก้าแปด
เก้าแปดมาแล้
เอ้ยนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ว เก้าแปดมาแล้วเก้าแปดมาแล้วมาแล้วขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
จับได้ออก
มา
มาแล้วไล่จนถือ
มันไปแล้วเก้าเหลือหาเหลือสี่
อีกสามข้อค่ะอีกสามข้อเหลือหลักห้าหลักสี่แล้วก็หลักเจ็ดค่ะ
หาตีบ่มี เก้าหมดไปแล้ว
อ่าเก้าไปแล้ว
ออกมาแล้ว
ห้าห้า
ห้าห้าไม่มีค่ะ
ห้าห้าไปแล้ว
นะ
สี่ห้า
สี่ห้าไม่มีค่
นั่นสี่ห้า
ต่อ
ะ
ก็ไม่มี ห้าหก
ห้าหกไม่มีค่ะ
ห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบเอ็ดมาอีกแล้ว
ห้าสิบเอ็ดมาแล้วครับสามใบครับ
หูหูหูไม่ได้มีแต่เงินแล้วเว้ย
ได้อีกแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ และอีกสองข้อสุดท้าย
เจ็ดสิบเอ็ด
สองก็หลักสาม
เจ็ดสิบเอ็ดไม่มีค่ะ
เหลือหลักยัง
สี่กับเลขเจ็ดค่ะหลักสี่กับหลักเจ็ดค่ะ
สี่กับเจ็ด เจ็ด
อ่ะสองข้อสุดท้าย
เจ็ดแปดไปแล้ว
มาเร็วๆอ่ะข้าตะฝวนอยู่หันนะเร็วๆอ่ะเร็วๆมา
เอาไล่เลยไล่เลยเอา ไล่เลยเบิ้ลละ เอาไล่
สี
หนึ่ง่
สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดไม่มีค่ะ
สี่สิบไปแล้วด้วย
สี่สิบ
สี่สิบ
สี่สิบไม่มีค่ะ
สี่สิบไม่มีใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยวจะเอาให้สี่แตกเดี๋ยวนี้แหละ
อีกสองข้อสุดท้ายอีกสองข้อสุดท้าย
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าไม่มีค่ะ
สี่สิบเก้าไม่ไปหรอก
เอ้ย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าไม่มีค่ะเอาเอาเอา
เอาเอาเจ็ดกับสี่เอา เจ็ดห้า
เจ็ดห้าไม่มีค่ะ
เอาไปเมื่อกี้
ไปเมื่อกี้นี้
ตลกไปละเอา
สี่สิบ
คิวมาได้แล้วค่ะที่เขาไปนี่จะติดต่อ
สี่สิบสาม
สี่สิบสามไม่มีค่ะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสองไม่มีค่ะ
เจ็ดสิบเจ็ด
เจ็ดสิบเจ็ดมาแล้
โอ้
ว
ย
โอ้ย
ว่าเอาแล้วว่าหัน
โอ้ย โอ้ย
โอ้
โอ้ย
ย
ขอบคุณครับ
เฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยห้าร้อยครับห้าร้อย
มา สุดท้าย
ก็ได้จริงก็ได้
ใบสุดท้าย โอ้ใบสุดท้ายหลักสาม
มาเลยค่ะ
หลักสาม
สี่สิบสี่
สี่สิบสี่ไม่มีค่ะใครจะได้สุดท้ายอ่า เลข
สี
น้ำใส
เดียวเลขสุดท้าย
่ แปดค่ะ
สี่สิบแปดสี่สิบแปดมาแล้
เอ้ยหมดจ้อยสี่สิบแปด
ว
เบิดเลยเบิดแล้วเบิด
เรียบร้อย
สี่สิบแปดสุดท้ายเย้
แล้ว
ลูกครับ ลูกครับลูกครับ
สองคนนี้เบิดเบิดเลยนะ
เอาซื้อ
อ่ะแกไว้ก่อน
โอ
เอาซื้อๆ
้
อ่ะพี่น้องจ๋า
ลูกครับลูก
ขอบคุณแม่
อ่ะใครมันใคร
ครับ
ขอบคุณแม่ได้เงินได้หลายขอบคุณ
มัน
ครับครับ
ค่ะได้เยอะๆ
อ่ะเล่นมวนๆพี่น้องจ๋าเล่นแบบภาพพุทธเล่นมวนๆแล้วพี่น้องเนาะอาจจะได้กับฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำพี่น้องค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สนุก ในครอบครัว สวัสดีครับ
ย
ขอบคุณวันนี้มัน
ไอ้
เจ็ดสี่แปด
หวาน
มาแก่บักเขาจี้กับบักตองแรงนี่แหละครับ
<laughs>